มาค่ะทุกคนมาอัปเดตงานสวนช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้เอาให้คุ้มเลยค่ะ มาลงดอกแพงพวยมาเพิ่มนะคะ ทุกคนไม่ได้ถ่ายตอนลงนะคะ ได้มาจากไปส่งพี่โชกุนที่มหาวิทยาลัยเลยแวะซื้อค่ะ ได้มาสิบกว่าต้นก็ลงเลยค่ะทุกคน แต่ก่อนเจ๊ปิ๋มไม่ชอบนะคะ ดอกแพงพวย พอเห็นตรงลานพญานาคแล้วสวยก็เลยอยากได้ค่ะ งานที่เล็งๆไว้นี่ก็คือจะเอาฟางมาคลุมวัชพืชตรงแปลงกุหลาบนะคะ ถอนวัชพืชด้วยแล้วก็จะคลุมฟางไปเลยค่ะ อัปเดตไม้เลื้อยตรงซุ้มของเรานี่ก็โดนฝนแล้วก็คือขึ้นยาวเร็วมากค่ะ มาต่ออย่างไวเลยนะคะ มาปลูกคุณนายตื่นสายที่แม่เจ๊ปิ๋มให้มานะคะ ตรงซุ้มดอกแก้วนี่ค่ะ ปลูกเสร็จรดน้ำยังไม่เสร็จช่างกิจก็เรียกแล้วทุกคน เรียกมาเก็บมะระโตไวมากค่ะจำได้ว่าเก็บไป สองสาม วันก่อนนะคะ วันนี้นี่โตอีกแล้วค่ะ เก็บไปแบ่งป้านะคะ เราก็เอาไว้ทานแค่สองลูกค่ะทุกคน เกินคุ้มเลยค่ะ ปลูกมะระแมงกินไม่ไหวนะคะ รอบนี้เหลือให้เจ้าของสวนกินด้วยค่ะ จากไม่ชอบกินนี่ต้องหัดกินจริงจังแล้วนะคะ ตอนนี้ยังคิดเมนูไม่ออก ครั้งที่แล้วที่เก็บมะระไปนี่ก็คือเอาไปอะแดปแกงใส่ปลาช่อนนะคะทุกคน แกงลาวๆนี่แหละค่ะ แซ่บเด้อสิบอกให้ ถ้าใครมีเมนูแนะนำบอกเจ๊ปิ๋มด้วยนะคะทุกคน เมนูในหัวที่คิดได้ตอนนี้ก็น่าจะเป็นมะระยัดไส้ต้มจืดทรงเครื่องอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ช่างกิจนี่เก็บเพลินเลยค่ะ โดนน้ำฝนนี่โตไวมากเลยนะคะ มีแต่ลูกโตๆค่ะทุกคน มีมะระแล้วก็ยังมีฟักยักษ์นะคะทุกคน ครั้งนี้ลูกสวยลูกโตนะคะ แมงไม่เจาะด้วยนะคะทุกคน ดอกข่าของเราก็กินไม่ทันเด้อ ยังไม่จบภารกิจของช่างกิจนะคะ ช่างกิจพามาเก็บมะม่วงที่ใกล้จะสุก มะม่วงเหิมนี่แหละค่ะ ต้นนี้เป็นมะม่วงสามฤดูนะคะ เก็บสดๆจากต้นแล้วนี่แหละค่ะ อีกต้นก็คือมะม่วงแก้วนะคะ ที่ช่างกิจตัดตกแต่งให้เหลือแต่ลูกเอาใบออกเกือบหมดนะคะ วันนี้ก็เก็บได้ประมาณนี้นะคะ ที่จะต้องเอากลับบ้านด้วย วันนี้มีสมาชิกใหม่นะคะ ต้นมอนเบอรี่หรือหมอนเบอรี่นี่นะคะ พันธุ์ตุรกีได้มาห้าต้นนะคะ ทุกคนยังไม่มีที่ลงนะคะ แต่ได้มาก็คือต้องหาที่ลงแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้มีติดลูกมาด้วยนะคะ ครั้งก่อนยังไม่ปลูกเลยค่ะหนึ่งต้นที่ได้มา ช่างกิจบอกมีประโยชน์เยอะเลยอยากได้เพิ่มค่ะ เพิ่มนี่บ่ว่าหรอกค่ะ ที่ปลูกนี่มีไหม เม็ดทุเรียนนะคะทุกคน แต่ก่อนคือทานแล้วก็ทิ้งๆขว้างๆนะคะ แต่ครั้งนี้ช่างกิจเขาเอามาลองเพาะดูค่ะ ต้นไม้อื่นยังบ่มีม่องลงเลย มีทุเรียนมาอีกค่ะ สงสัยต้องปลูกเป็นรั้วแล้วค่ะ มาอัปเดตเห็ดฟางนะคะ ทุกคนที่ช่างกิจทำไว้ยังไม่มีปฏิกิริยาเลยค่ะ มาต่ออย่างไวนะคะ เพราะว่าจะมืดแล้ว ช่างกิจขนฟางมาคุมแปลงกุหลาบค่ะ ช่างกิจเป็นคนขน เจ๊ปิ๋มเป็นคนคุมจนเสร็จเลยนะคะ ที่คุมฟางก็คือเรากำจัดวัชพืชไม่ไหวนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ